สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาลองดูเจ้า CONGA กับตัว Kilburn 3 นะครับ ตอนนี้ถือว่า แบกน้ำหนักนะครับ ถ้าเราเทียบสเปคก็อาจจะสเปคเหมือนกันนะครับ เป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.3 เหมือนกันนะครับ 50 วัตต์เหมือนกัน แต่ถ้าเราดูราคาในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ห่างกันประมาณ 3 เท่านะครับ ราคาของ Kilburn 3 ซื้อ CONGA ได้ 3 เครื่องนะครับผม ลองมาฟังกันดู เดี๋ยวลองที่ Kilburn ก่อนนะครับ
ลอยเรือกลับมาหนุ่มเจ้าพระยาพกพาความช้ำสาวปากน้ำโพ ใจดำหลอกอำให้พี่ผิดหวัง เจ็บใจจะไม่รักใคร อีกครั้งแต่บุพเพ ก็ยัง ส่งใครมา มากมี ลอยเรือผ่านมาเรือผ่านมาเจอสาวงามตาจังหวัดอุทัย สาวชัยนาทก็ใช้ไหล งามน้ำใจสาวสิงห์บุรี สาวอ่างทองหากใครได้ครองคงโชคดีสาวอยุธยาปทุมธานีน้องเป็นสตรีที่งามงามเลอค่า อยากจะรักใครตรวจดูหัวใจ ยังไม่แข็ง แรง ถูกความรักแทงเข็ดจนเรียวแรงไม่มีเหลือมา ได้เจอหน้าใครแค่มองผ่านไปไม่กล้าสบตาเพราะรู้สึก ใจชา ไม่กล้าจะมีรัก ใหม่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมลืมบอกครับเสียงเปิดที่ 60% นะครับแล้วก็ เสียงเบสเสียงกลางปรับเท่ากันนะครับก็คือ center นะครับผมก็คือ 50% นะครับ ไม่ใช่เสียงเบสเสียงกลางผู้ผิดเสียงเบสเสียงแหลมโอ้งงไปหมด ถ้าเราฟังสังเกตได้ว่าตัว Blaupunkt เนี่ยครับ CONGA ตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องของเสียงร้องนะครับเขาก็จะเหมาะกับเพลงที่เป็นเสียงร้องนะครับแต่ถ้าเรื่องเบสกับเรื่องเสียงแหลมผมว่าก็ยังจะสู้ตัว K3 ไม่ได้นะครับ อันนี้ สำหรับเพลงแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเพลงต่อไปนะครับ
Faint headlights on a lonesome street. Soft wind hums a worn out beat. Moonlight paints the field so wide. By my side, every mile, Every sign brings me back to what was mine. Love still lingers in the air. You're not there. Faded letters on the old barn door. Footsteps echo, but not yours. Silent songs we knew. Now the night just feels so blue. Every mile, every sign brings me back to what was mine. Love still lingers in the air.
ก็จบกันไปอีกหนึ่งเพลงนะครับ ผมว่าเรื่องบาวฟงเขาโดดเด่นเรื่องเสียงร้องจริงครับ ถ้าเพลงไหนที่มีเสียงร้องเยอะๆน่าจะเหมาะเลยครับ เดี๋ยวมาลองดูเพลงที่เป็นสามช่าบ้างนะครับ
เจ้าเข้ามาเฮ็ดให้ใจดวงนี้กระเสือกกระสนจนวุ่นวายต้องหักเจ้าหลายแม่สมหรือไทยหัวใจอายกให้เธอเลย หัวใจของอ้ายให้นางผู้เดียวบ่คิดสิเลี้ยวไปแนมผู้ใด บ่เชื่อมาลองมาแย่งใจ สิว่าจังใดกันได้บ่เด้อน้อแม่สมเลือไทยแม่สมเลือไทยกันแม่นว่าใจเฮาตรงกัน ถ้าวาสนาของอ้ายนั้นมีก็ให้ได้อยู่ดอกนำกัน สิฮักสิแพงเจ้าปานด้วยตารับรองว่าฮักของเฮานั้น แค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันสิเป็นนิรันดร์ตลอดไป
โอ้โชมเลือไทยไม่นางยายานาปานนางฟ้าว่าซ้ำเอ่ยคันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่ะหากไอ้ลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่น้อยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดแพงลงหักเจ้าแหงเอาเต็มใจคิดพ่อแต่นางยามกินก็ยากยามนอนก็ยากสิหูไปเจ้าเข้ามาเหตุให้ใจดวงนี้ก็เสือกกะสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่สมเลือไทยหัวใจอายกให้เธอเลย ได้โปรดเอาใจให้อ้ายสาเจ้าบ่ต้องมาอธิบายบ่ต้องกังวลผู้ชายคนนี้มันเป็นคนดีบ่ใจร้ายสิหักสิแพงถนอมหัวใจจนสัวว่าฟ้าพังทลายฟังอ้ายไปเด้อไปเด้อไอ้นี่หักเจ้าไปแล้วเด้อแม่สมเลือไทย
ได้โปรดเอาใจให้อ้ายซะจะบ่ต้องว่าอธิบายบ่ต้องกังวลผู้ชายคนนี้มันเป็นคนดีบ่ใจร้ายสิฮักสิแพงถนอมหัวใจจนสัวว่าฟ้าพังทลาย ฟังอ้ายไว้เด้อไอ้นี่ฮักเจ้าไปแล้วเด้อแม่ชมเลือไทย
ไอ้นี่หักเจ้าเข้าไปแล้ว เออได้ยินบ่น้อยนางเอ๋ย โอ้ เงินคำกำแก้วก็มีบ่หลายพออีแม่คงกะละบ่สิว่าจังใดที่จอยหอบมานำก็มีแต่ใจคันบ่ได้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามช่านะครับผม เดี๋ยวต่อไปมาฟังเพลงที่เป็นเบสนะครับดนตรีเบสนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ถ้าเป็นช่วงเบสนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว CONGA นะครับ จะมีเสียงกระพือของลมบ้างนะครับปุ๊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 บบางส่วนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เทียบไว้ จริงๆ ถ้าใคร อยากประหยัดงบก็อาจจะลองหา CONGA มาลองฟังก็ได้ หรือว่าจริงๆนะครับ การซื้อลำโพงที่ดีครับ ผมแนะนำว่าให้เราไปลองฟังที่ร้าน จะดีที่สุดนะครับผม แต่ว่าถ้าใครยังไม่มี Kilburn 3 ผมเชียร์เลยครับ เชียร์แบบออกหน้าออกตาเลยครับ เพราะว่า ผมเองก็ชอบตัว Kilburn 3 ด้วยทั้งรูปทรงทั้ง ฟังก์ชันของเขานะครับผม วันนี้ก็ทิ้งทั้ง2เครื่องไว้ประมาณนี้นะครับ ดีกันคนละแบบนะครับอ้อเมื่อกี้ลืมเสริม ผมสังเกตว่าลำโพงของ Blaupunkt ครับ เวลาดูหนังครับ จะได้ยินเสียงภาพยนตร์นะครับ คนพูดในหนังครับ ที่ค่อนข้างชัดเจนกว่ารุ่นอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blaupunkt รุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่ผมลองมามีทั้งหมด4รุ่น รู้สึกว่าเสียงคนพูดในหนังครับ จะชัดเจน โดยเฉพาะถ้าเราฟังที่เป็นซาวด์แทร็กนะครับ ก็จะฟังภาษาอังกฤษได้ง่ายนะครับผม แต่ถ้าเป็นเบสกับเสียงแหลมก็ยังอาจจะ ยังเทียบกับตัว Marshall ไม่ได้สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม เพื่อนๆชอบซ้ายหรือขวาอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ วันนี้ลากันไปด้วยเพลงนี้ครับผม
I still hear your voice alive